สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราจะพามาชมแปลงข้าวนะคะ ดูสังเกตนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใด ๆ ทั้งสิ้น ดูรวงข้าวนะคะ นี่หว่านข้าวนะคะ ไม่ใช่ดำนะคะ รวงยังกับข้าวดำเลยนะคะ ดูสิคะ ดูรวงดก อุ้ยดกมากอะค่ะ ดูโคตรใกล้ๆเลยนะคะ โอ้โหทำไมดกขนาดนี้ สาเหตุที่ ดูรวงนะคะ ดูรวงข้าวนะคะ สาเหตุที่ข้าวรวงข้าว แล้วก็ต้นข้าวสวยขนาดนี้ รวงดกขนาดนี้ยิ่งกว่าข้าวดำอีก เป็นเพราะว่าตอนแรกนะคะ ที่แปลงเนี้ย เราใช้ปลูกแตงโมนะคะ แล้วก็การปลูกแตงโมของเราเนี่ย เราจะไม่ใช้ยาสารเคมีเลยค่ะ เราจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้อโวก้านะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์งานวิจัยของมหาลัยจุฬาลงกรณ์เป็นปุ๋ยฉีดพ่นทางใบปุ๋ยน้ำนะคะ เป็นขวดนะคะ เราใช้แค่2ตัวนี้ดูสิคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแตงโมเสร็จเราก็เอาข้าวหว่านลงในแปลงนี้เลยนะคะ แปลงที่เคยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยค่ะ ดูนะคะ ดูต้นข้าวนะคะ แล้วดูต้นนู้นนะคะ ที่แปลงไกลๆนู้นนะคะ หว่านพร้อมกัน แต่ดูทางนู้นยังไม่ออกรวงเลยนะคะ ทางนู้นยังไม่ออกรวงเลยค่ะ แปลงที่อยู่ไกลๆนั้นนะคะ มีการหว่านพร้อมกันนะคะ แต่แปลงนู้นยังไม่ออกรวงเลยนะคะ แล้วก็ไม่สวยด้วย แล้วดูแปลงนี้นะคะ แปลงนี้หว่านทีหลังเขาอีกนะคะ หว่านทีหลังแปลงนู้นอีกนะคะ แปลงนู้นไม่ใช่หว่านพร้อมกันนะคะ